ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ที่สิบหกธันวาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เจ็ดสามสี่ หกศูนย์หนึ่ง ครับเลขล่างก็ออก สี่หกเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษพี่น้องงวดที่ผ่านมา เห็นไหมครับ วันจันทร์ที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูดสี่กับแปดเน้นที่แปดพี่น้อง แปดบ่มามาสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่กับเขาได้พี่น้องเด้อสี่หก ครับเข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ สี่หกเข้าล่างตรงๆพี่น้อง เอามีผู้โชคผู้มันบ่เนาะพี่น้อง ครับไปโชคไปมันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปบ่โชคบ่มันมื้อนี้ก็ พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ อ่ะไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าปู่ให้มาตัวใดนะครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษพี่น้อง บนล่าง ครับ บนล่างวิ่งรูดสามกับหกพี่น้อง ครับสามกับหกเน้นที่สามพี่น้อง ครับชุดวินพี่น้อง สองสามสี่ เจ็ดแปดเก้า ครับ ปูว่าจะเริ่มจับวินเดี๋ยวได้พี่น้องเด้อสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้า นะครับจับวินเต็มๆนะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้มาเบิ่งปูจับคู่เลยพี่น้อง หกสาม หกสอง หกห้า หกแปดนะครับ แปดสาม เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดสี่นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ หกสาม หกแปด แปดสาม เจ็ดสามนะครับ ครับมักตัวใดกับพิจารณามึงเอาพี่น้องเนาะ ครับกันเบิ้ลหกหกสามสามพี่น้อง เลขสามตัวพี่น้อง ห้าหกสาม เจ็ด แปด สาม สี่หกแปด ครับ อืม ยังวัน ครับ เจ็ดแปดสามตัวเนียนพี่น้อง ครับ ครับ เอาพี่น้องชัดเจนบ่พี่น้อง เอาตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้ากับพิจารณาเมื่อเอาได้พี่น้องเด้อ ครับสิบแปดธันวาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาวิ่งสามกับหกเน้นที่สาม ครับชุดวิ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้า หกสามหกสองหกห้าหกแปด แปดสามเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดสี่ กันเบิ้ล หกหกสามสาม ครับชุดสามตัวพี่น้องห้าหกสามเจ็ดแปดสาม สี่หกแปด กลับตัวด้วยนะปู่ศรีสะเกษ อย่าลืมจับวินกันนะท่านปู่ว่า ครับ เอาชัดเจนพี่น้อง ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วขอให้เขาปังๆอีกครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม